เป็นเหมือนขนมจีนแล้วอ่ะ
สวัสดีทุกคนครับวันนี้มาดูเบื้องหลัง ของลูกชายผมครับ รีวิว สายกิน ปลาดุกก็เพิ่งจะ ปักเบ็ดได้ยามเย็นครับด้วยฝีมือเขาเองเขาอยากทำครับ ตามที่เห็น นี่ครับ โอ้ โห
ผักกาดครับ เนื้อปลา
นี่ ปลาดุกครับ ปลาดุกที่โคกหนองนา ปักเบ็ดได้ครับวันนี้มารีวิวกินครับ กินน้ำนะครับตอนนี้กินน้ำ มีการใส่แก้วด้วย นึกว่าจะกินเลย ปลาดุก3ตัวครับน้ำพริก ผัก เบื้องหลังครับเบื้องหลัง
ขนมจีน ใช่ไหม
ในขณะนี้ก็จะมีเสียงน้องแทรกเข้ามาเป็นระยะระยะครับ ลูกกินอยู่ฝั่งนู้นครับ ส่วนแม่เขากินอยู่ฝั่งนี้ครับ
เอ้า <laughs> มาเด้อมาเด้อกินปลา
ส่วนตานี่นั่งดูครับ
เมี่ยงปลานิลค่ะ
ตานี่อิ่มแล้วครับ นั่งดูนั่งพิจารณาส่วน2ตัวนั้นรออยู่ครับเมื่อไหร่เจ้าของจะอิ่มสักที บรรยากาศยามเย็นครับ ที่บ้านผมครับนู่น
วันนี้กินข้าวนอกบ้าน
แบ็คกินข้าวนอกบ้านครับหน้าบ้านครับ
หนังปลาครับ
นอกบ้านหนึ่งวัน
มุมแต่ละมุมครับอันนี้มุมแม่ ส่วนทางนี้มุมลูก ประมาณนี้โอ
นี่ครับหนังปลา
เคเลยทีเดียวนะครับ นี่
ดำๆเนี่ยครับ
ก็ไปติดตามช่องเขาได้ครับนิวตันแล้วรายละเอียดช่องผมจะลงไว้ด้านล่างวิดีโอ
อร่อย
อนาคตน่าจะเป็นรีวิวสายกินอย่างดีครับ เดี๋ยวผมจะพาไปนั่งกินส้มตำหอยเชอรี่ข้างๆโคกหนองนา โอเคครับผมแค่นี้นะครับคลิปสั้นๆ
ขมมากทุกคน
<laughs> ขม สงสัยไปกินถือขี่ป้าว่าหมอนี่ ขมหมอนี่ <laughs> เหมือนปลาดุกเพิ่นครับ3ตัวกินหมดบ่บุปลาดุก นี่
นะ
โอ้มา มาแล้ว